โอ้ยโอ้ย
อ่าป้อนให้ทั่วหลายๆตัว
Ayo dai, ayo.
อย่าเดินหน้าเข้าไปใกล้อย่าเดินเอาหน้าเข้าไปใกล้อ่ะป้อนป้อนหลายๆตัวป้อนหลายๆตัว
เก่งมากค่ะ
โอ้ทำปากมุมมิบคล้ายๆคล้ายๆยีราฟเลยมีตัวนี้ตัวนี้น่าสงสารมากเลยน้องตาน่าสงสาร เอ้ยเดี๋ยวมันงับมือ
อุ้ยอุ้ยอย่าใกล้เกิน
อ่ะยืดตัวนี้ก็ได้ลูกตัวนี้ก็ได้
ใช่ไหมเอายืนไกลๆ อุ้ย
แต่เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้เขาหิวให้ก่อนก็ได้อ่ะ
อ่ะอ่ะ
ป้อนตัวอื่นด้วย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 
เหมือนยีราฟเลย อันนี้ตัวอื่นก็หิวนะเนี่ย
ตัวอื่นก็หิวเหมือนกันให้หลายๆตัว
อ่าเก่งค่ะ
ให้ทั่วๆเขาจะได้กินกันทั่วถึง นั่นน่ะตัวสีขาวก็อยากกินเห็นไหม
นี่
อ่ะให้ตัวสีขาวด้วยตัวสีขาวอยากกินตัวสีขาวอยากกินจับปลายๆแล้วก็ยื่นนั่นน่ะจับปลายๆแล้วยื่น ว้ายใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไปอันนี้ยื่นให้ตัวสีขาวลูก อ่า มาหลายตัวเลยอ่ะ
อุ้ยเพียบเลยเนี่ย
ตัวไหนดีตัวไหนดีเลือกเร็ว
อุ้ยเนี่ยนั่นนั่นนั่น
พวกที่นั่งในนู้นไม่หิวกันเหรอให้ให้เขาดิให้ไปให้ไปลูกต้องให้เขาต้องให้เขาอย่าไปยื้อแย่งกันเดี๋ยวเขาดึงเราล้ม หนูตัวเล็กกว่าเขาตั้งเยอะเออให้เขาไปให้เขาไป
อืม
นี่นี่ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยถอยกลับมาถอยกลับมาให้ทางนี้ก็มีทางนี้ก็รออยู่ โอ้ให้พร้อมกันสองตัวเลยเหรอเอออันสุดท้ายแล้วนะให้ตัวไหนดีเลือกดีๆนะ ให้ตัวไหนดี
ตัวนี้ไม่ลูกตัวตัว
ระวังกัดมือไปมือเออเก่ง